สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ช่วงนี้เก็บบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนานะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหมือนเดิม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงเสียงนะครับ ต้องขออภัยด้วยแล้วกัน เพราะว่า ติดธุระเพิ่งจะ ว่างนะครับ มีเวลามา ทำนะครับมีเวลามาทำมาลงเสียงนะครับ หลายวันเลยนะครับ ไม่ได้ลงเสียงปล่อยแบบเสียงธรรมชาติ เสียงนกเสียง ธรรมชาตินะครับ ให้ รับชมกันเป็นแนวทางเนาะ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ติดธุระจริง ๆ นะครับ หลายวันเลยเกือบอาทิตย์ได้นะครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ หลังจากฝนตก เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ ฝนฟ้าลมนะครับ แรงมาก พอได้ คลายร้อนกัน พอสมควรนะครับ